สวัสดีครับ พบกับผม Kaoru くんนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Super Mario เวอร์ชั่นดาบพิฆาตอสูร 0000 เกมนี้มีชื่อว่า Super Tanjiro Kimetsu Adventure นะครับ หากใครสนใจก็ลองไป search ใน Google Play Store ได้เลย การเล่นก็แทบจะเหมือนเกม Mario ปกติเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจาก Mario เป็น Tanjiro ที่ต้องผ่านด่านฟาดฟันศัตรูไปเรื่อยๆ โดยเกมนี้จะมีการโจมตีอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือการโจมตีด้วยปราณวารี ซึ่งสามารถกดใช้ได้ตลอดเวลาไม่มีข้อจำกัด แบบที่ 2 คือการโจมตีด้วยระบำเทพไฟ ซึ่งต้องใช้ลูกไฟ ลูกกลมๆแดงๆที่ลอยๆอยู่นะครับ ผมขอเรียกว่าลูกไฟแล้วกันเนาะ ในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีให้เราเก็บเรื่อยๆเลยครับ มาดูที่จุดเด่นของเกมมาริโอกัน นั่นก็คือการกระโดด เกมนี้เราสามารถใช้หัวแข็งๆของ Tanjiro โหม่งกำแพงลอยฟ้าได้ แน่นอนว่ารวมถึงกล่องปริศนาด้วยเช่นกัน แต่กลับมีข้อเสียที่น่าหงุดหงิดตรงความไม่ยืดหยุ่นในตำแหน่งการโหม่ง ถ้าเราโหม่งไม่ตรงจุด เราก็จะไม่สามารถทำลายกำแพงได้เลย ไม่ว่าจะโหม่งกี่ครั้งก็ตาม ใครโหม่งทีเดียวแตกได้นี่ผมเคารพในความแม่นยำของคุณจริงๆ ถ้าถามว่าเกมนี้เราสามารถกระโดดทับหัวตัวประหลาดเหมือนเกมมาริโอได้ไหม คำตอบคือไม่ครับ อย่าหาทำเชียว แต่เราโดนทีเดียวไม่ตายนะครับ เกมนี้จะมีหลอดเลือดถือว่าเปิดโอกาสให้เราตายยากขึ้นนั่นเอง เกมนี้มีกระโดดก็จริง แต่ไม่มีลงท่อนะ ถ้าลงท่อได้เหมือนมาริโอคงจะดีกว่านี้ ข้อแนะนำในการตี monster ผมไม่แนะนำให้เดินไปฟันไปนะครับ แบบเดินไปแล้วก็ฟันไปด้วย เพราะเสี่ยงว่าตัวเราจะไปโดนตัว monster ทำให้เสียเลือดได้ ผมแนะนำว่ายืนเฉยๆ แล้วค่อยตีแบบใจเย็นๆดีกว่า เดี๋ยวตายไม่รู้ตัวนะ สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือการพูดชื่อท่าของ Tanjiro เมื่อกดท่าโจมตี Tanjiro ก็จะพูด ซึ่งถือเป็นอรรถรสสำหรับแฟนอนิเมะอย่างผมมาก แต่ถ้าเรากดรัวๆมันก็จะพูดท่าไม่ครบสิ คนจริงต้องรอพระเอกพูดชื่อท่าให้จบก่อนนะ ไม่งั้นจะไม่เท่ แค่นี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า สุดท้ายอย่าลืมปิดเน็ตตอนเล่นนะ เพราะโฆษณาเยอะมาก จบแล้วครับกับการรีวิวเกม Super Tanjiro Kimetsu Adventure อยากหาอะไรเล่นฆ่าเวลาให้ Tanjiro พาไปโลด ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ